สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเรามากับ สิบ วิธีการหาเพชรที่ดีที่สุดใน map All Star Tower Defense X นะครับ ก็ผมเนี่ยได้ทำการจัดเรียงลำดับของวิธีการต่างๆนะครับตามความคุ้มค่าของเพชรแล้วก็ระดับความง่ายด้วยนะครับ ก็จะเป็นการลงวิธีที่ได้เพชรทั้งหมดใน map นี้แหละ จะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันครับ ในส่วนของวิธีแรกนะครับก็คือเรื่องของการรับรางวัลจากเลเวลครับ การรับรางวัลจากเลเวลนะครับมันเป็นเพชรที่ได้ one time แต่ด้วยปริมาณของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงมากครับแล้วคุณเนี่ยมีเวลาในการเล่นเนี่ยไปยาวๆเลยเพียงแค่คุณได้มาเล่นครับเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับเพื่ออัพเลเวลนะครับปริมาณเพชรเนี่ยที่คุณจะได้นะครับมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันให้แบบทุก ห้า เวลเลยนะ ถือว่าให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย จนตันถึงตอนเวล แปดสิบ ครับ และเพื่อให้ได้มาซึ่งเลเวลนะครับผมแนะนำให้คุณเนี่ยไป เอ เอฟ เค นะครับในส่วนของ Story นะครับ โดยการ เอ เอฟ เค Story เนี่ยครับมันจบได้ค่อนข้างที่จะเร็วครับ แล้วคุณสามารถเปิดทิ้งไว้ข้ามคืนได้ ผมได้มีคลิปสอนการ เอ เอฟ เค Story ไปแล้ว เพชรเนี่ยที่ได้จาก Story นะครับโหอย่ามองเป็นเรื่องหลักเลยมันให้น้อยมากๆครับ แต่ว่าเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันก็ให้ค่อนข้างเยอะเลย ขนาดด่านแรกนะครับยังให้ตาละ ห้าสิบ เลยนะครับ ซึ่งจากการทดลองนะครับเหมือนว่าด่านที่ยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ให้เนี่ยก็จะให้สูงขึ้นตามด้วย ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ เอ เอฟ เค นะครับใน Story ด่านสูงๆขึ้นไปได้นะครับตัวรางวัล อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ยก็จะเร็วยิ่งขึ้นอีกครับ จุดที่สองนะครับที่เราสามารถฟาร์มเพชรได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี ซี Mission ครับ เอ็น พี ซี Mission เนี่ยจะเป็นภารกิจของตัวละครครับที่จะมีอยู่ตามด่านเลย นอกจากจะได้ของ Evo ของตัวละครแล้วครับ First time นะครับหรือว่าครั้งแรกที่เราเคลียร์ได้เนี่ยรางวัลเพชรเนี่ยครับมันให้สูงมากๆเลยครับ ผมเนี่ยได้มีการทำคลิปนะครับสอนในการลงด่านพวก เอ็น พี ซี Boss เนี่ยครับไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังลงไม่ผ่านครับสามารถดูได้ตามนี้เลย บางตัวละครเนี่ยครับจะมีถึง สอง ภารกิจเลยนะครับ ซึ่งเพชรที่ได้เนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วย แต่ว่าอันที่สองเนี่ยก็จะยากขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังลงไม่ไหวนะครับดูจากคลิปของผมอันนั้น แล้วก็พยายามลงเก็บ mission แรกครับคุณได้ได้เพชรมาค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยเคลียร์ไปแล้วเนี่ยครับเราจะมาลงซ้ำเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพชรที่ได้เนี่ยมันได้น้อยมากๆเลย ลง story เนี่ยยังได้เยอะสักกว่าครับ จุดต่อไปครับที่อยู่ตรงหน้า summon นะครับให้คุณเลี้ยวซ้ายมานะครับจะมีตัวส่วน Unit Collection นะครับซึ่ง Unit Collection นะครับจะเป็นการรับรางวัลนะครับจากตัวละครที่เราเก็บสะสมนะครับคือทุกครั้งที่คุณเปิดตู้เนี่ยตัวละครนั้นครับถ้าเกิดคุณได้ครั้งแรกปุ๊บมันก็จะโดนยัดเข้ามาอยู่ในนี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับรางวัลเพชรนะครับจากการเก็บตัวละครนั้นครั้งแรก ซึ่งในไหนเนี่ยเราเอาเพชรมาเพื่อเปิดตู้อย่างเดียวอยู่แล้ว ก็รับพวกตัวละครพวกนี้ไปนะครับแล้วก็มารับเพชรตรงนี้ด้วยนะครับมันให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แม้ว่าจะเป็นตัวเกรดทองเนี่ยมันก็น่าคุ้มที่เราจะเปิดเก็บไว้ก่อนนะครับ พอครบแล้วเนี่ยเราค่อยตั้ง auto sell นะครับ ก็จะเป็นจุดที่คุณได้รับเพชรค่อนข้างเยอะเลย ต่อไปนะครับก็คือจุดฟาร์มเพชรที่ได้ทุกวันเลยครับ ก็คือในส่วนของ Task นะครับ Task นะครับจะมีส่วนของ Quest Daily Weekly และ Story นะครับผมขอพูดถึง Daily กับ Weekly ก่อนแล้วกันนะครับ Daily เนี่ยครับมันจะเป็นภารกิจที่คุณเนี่ยสามารถเคลียร์ได้ทุกวันนะครับ ซึ่งมันจะมีลำดับด้วย คือแบบเพชรที่ได้เนี่ยครับมันได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับต่อวันเนี่ยแบบคุณลงไปนะครับเคลียร์ครบเสร็จทุกอันนะนี่ได้ร้อยหนึ่ง Daily Challenge นะครับ อันนี้เคลียร์ทุกอันครับได้อีก สองร้อยนะครับ Multiplayer นะครับมันให้เยอะกว่านี้ด้วยนะครับ Daily Login อีก ยี่สิบ นะครับ Defeat Mon นะครับขั้น สี่ เนี่ยได้ ร้อย แล้วยังมีขั้น หนึ่ง สอง สาม อีกนะครับที่จะให้เพชรกับคุณ ต่อไปครับ Quest Weekly ครับจะให้ทุกสัปดาห์นะครับแล้วเพชรที่ให้เนี่ยให้เยอะมากๆเลยครับการเคลียร์มอนเนี่ยครับก็จะมีขั้น หนึ่ง ขั้น สอง ขั้น สาม นะครับในขั้นที่ ห้าเนี่ยให้ถึง แปดร้อย เพชรเลยนะครับ Infinite Mode ก็เหมือนกันครับเพียงแค่คุณไปลง Infinite นะครับมีสามขั้นนะครับก็ขั้นที่สามเนี่ยให้ ห้าร้อย เพชร Multiplayer นะครับก็แค่เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้ สองร้อยยี่สิบห้า เพชรเลย การสุ่มนะครับแค่เราสุ่มอย่างเดียวเนี่ยต่อสัปดาห์นะครับแค่สัปดาห์ละ ห้าสิบ roll นะครับคุณได้ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับและเมื่อเคลียร์ทั้งหมดนะครับคุณได้ไปอีกพันเพชรนะครับรวมๆเลยครับจากตรงนี้นะครับคุณได้เกิน สองพัน แน่นอนครับในส่วนของ Weekly และในส่วนของ task สุดท้ายนะครับก็คือ task ของ Story Mode นะครับมันให้เพชรตามด่านนะครับที่เราเคลียร์ครั้งแรกนะครับพอเราเคลียร์ story นั้นได้ปุ๊บเราก็มารับเพชรตรงนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับในการเคลียร์ story ครั้งแรกนะครับคุณยังได้รับรางวัลนะครับต่อด่านที่คุณเคลียร์อีกด้วย ครั้งแรกนะครับในโหมด Casual เนี่ยคุณได้ไปถึง หกสิบ เพชรเลยนะครับแล้วก็ครั้งแรกในโหมด Expert นะครับคุณได้ไปถึง เจ็ดสิบ เพชรเลย แถม สอง โหมดนี้ครับมันยังแยกรางวัลกันอีกด้วยนะครับคุณเนี่ยสามารถได้ในส่วนของ Casual นะครับทุกด่านเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยคุณก็ค่อยมาเคลียร์ Expert นะครับในตอนที่ทีมคุณดีแล้วนะครับคุณก็ได้เพชรเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ถ้าเกิดคุณเคลียร์ story นะครับในโหมด Casual ทุกอันแล้วนะครับคุณจะได้รับเพชรไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เพชรครับและถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ในโหมด Expert ด้วยแล้วเนี่ยคุณจะได้รับเพิ่มไปอีกครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เพชรครับและถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ทั้งสองโหมดรวมกันนะครับคุณจะได้รับไปเลย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรครับจากโหมด Story อย่างเดียว ส่วนต่อไปครับก็คือ Infinite นั่นเองครับโหมด Infinite นะครับเป็นโหมดที่ลงแล้วได้รางวัลค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดเลยครับนอกจากคุณจะได้เพชรนะครับคุณยังได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับใช้สำหรับอัปเกรดเลเวลตัวละคร มันก็เอาไปทำเป็นที่ Evo ตัวละครของบางตัวได้เหมือนกันครับเราก็จะมีในส่วนของ Void Bag นะครับที่จะเป็นถุงนะครับที่เมื่อคุณเปิดเนี่ยคุณมีโอกาสได้ส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับส่วนของ Trade Reroll ที่ Reroll Stat ที่ Lock Stat นะครับมันเป็นการ เอ เอฟ เค ที่คุ้มสุดๆไปเลยครับถ้าเกิดคุณลง Infinite แต่ข้อเสียก็คือตัวของ Void Bag ที่คุณจะได้รับเลยครับมันจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของเพชรที่รับจากโหมด Infinite นั้นไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับส่วนมากเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของ Quest แล้วที่เราเคลียร์ Infinite ประจำวันนะครับก็เลยไม่ค่อยเป็นจุดแนะนำในการฟาร์มเพชรสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะฟาร์มตัวของ Void Bag นะครับแล้วเอาของอื่นๆเนี่ยได้เพชรมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆก็ดีเหมือนกันครับจุดต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ dungeon ครับถึงแม้ระยะเวลาในการเปิดเนี่ยมันนานมากๆเลยกว่าจะเปิดให้คุณเล่นครับเมื่อแลกกับรางวัลนะครับมันคุ้มมากๆเลยคุณได้เพชรตาละร้อยเลยครับแล้วตาหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณห้านาทีนิดๆเองครับแล้วก็ฟาร์มได้แบบหลายตาด้วยนะครับในรอบที่มันเปิดคุณยังมีโอกาสได้ตัวอย่างอควายอีกด้วยนะครับจาก dungeon ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ เอฟ เค Chamber นะครับจะเป็นจุดที่เปิดทิ้งไว้เฉยๆครับไม่ได้อะไรเลยถ้าคุณมีพรีเมียมนะครับหรือว่า วี ไอ พี Player เนี่ยก็ได้รับตัวของเพชรคูณสองด้วยครับหลักการเนี่ยคุณจะเปิดทิ้งไว้นะครับแล้วก็รอเพชรมันเด้งเข้าตัวเรื่อยๆเรื่อยๆครับและจุดสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ Trial นะครับที่คุณสามารถมาลงแล้วก็รับตัวของเพชรได้นะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับแต่ก็มีวิธีผ่านเหมือนกันเดี๋ยวภายในไม่กี่คลิปนี้นะครับผมก็จะลงในส่วนของการผ่านด่าน Trial นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับจุดฟาร์มเพชรในด่านนี้นะครับแม้สำหรับจุดฟาร์มเพชรนะครับจะหมดไปแล้วแต่ว่ายังมีวิธีที่ให้เพชรอย่างสุดท้ายครับก็คือการกรอกโค้ดนั่นเองครับโค้ดนะครับคุณสามารถรอรับได้จาก Discord ของเกมเลยครับก็จะมีการปล่อยโค้ดตลอดตลอดเลยแล้วรางวัลเพชรที่ให้ก็ให้เยอะครับให้ reroll ให้หลายๆอย่างเลยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดโค้ดใหม่ๆนะครับคุณสามารถกด Subscribe ช่องเราไว้ได้นะครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่นะครับเกี่ยวกับ All Star Tower Defense X นะครับถ้ามีโค้ดใหม่มาด้วยผมก็จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe สำหรับการฟาร์มเพชรนะครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับผมแนะนำว่าโฟกัสที่การฟาร์มเลเวลก่อนครับจะเป็นจุดที่ได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ทั้งส่วนอื่นเนี่ยเยอะมากเลยครับพอเรามีเลเวลเยอะนะครับก็เอาเพชรนะครับไปเปิดหาตัวละครที่คุณอยากจะใช้นะครับระหว่างนั้นนี่ครับถ้าคุณเปิดไปเนี่ยคุณก็น่าจะได้พวกตัวละครเศษอื่นๆมานะครับพวกตัวเหล่านั้นนี่ครับก็จะเป็นรางวัลให้คุณได้รับใน Unique Collection นี่ครับก็ทำงี้วนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเพชรนะครับมันคงจะมีวิธีที่ดีขึ้นในอนาคตเข้ามาอีกแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเราเจอกันคลิปหน้า